ลองจินตนาการดูนะครับ ในความเงียบสงัดตอนตีสอง ขณะที่คุณและครอบครัวกำลังหลับสนิท จู่ๆ พื้นห้องนอนของคุณก็สั่นสะเทือน กระจกหน้าต่างสั่นไหวอย่างรุนแรง ตามมาด้วย เสียงที่น่ากลัวที่สุด ตุ้ม ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ไม่ใช่เสียงฟ้าผ่า และไม่ใช่หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด แต่มันคือเสียงระเบิดกึกก้อง ดังติดต่อกันถึง เจ็ด ครั้ง เจ็ด ครั้งที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นนรกบนดินภายในพริบตา พร้อมกับเสียงเครื่องบินปริศนา ที่บินต่ำเสียดหูผ่านหลังคาบ้านคุณไปในความมืด นี่ไม่ใช่ฉากเปิดเรื่องในภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ นี่ไม่ใช่ซีรีส์สงครามที่คุณกดดูเพื่อความบันเทิง แต่มันคือฝันร้ายที่เป็นความจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆกลางกรุงคารากัส เมืองหลวงของประเทศเวเนซุเอลา เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้เอง แสงไฟในเมืองดับวูบลง ความโกลาหลเข้าครอบงำ เสียงไซเรนดังระงมไปทั่ว แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงระเบิดทั้งเจ็ดลูกนั้น คือความเงียบที่ตามมาหลังจากนั้น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีการแจ้งเตือน และที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ที่เรากลัวกันมาตลอด คำถามคือ ระเบิดปริศนาเจ็ดลูกนี้ เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุทางเทคนิค เป็นฝีมือของกบฏภายในประเทศ หรือเป็นสัญญาณเตือนจากมหาอำนาจภายนอก ที่กำลังจ้องมองเวเนซุเอลาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ในปี สองพันยี่สิบหก ที่โลกกำลังเปราะบางถึงขีดสุดนี้ เหตุการณ์เพียงจุดเดียว อาจลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งไปทั่วโลกได้ วันนี้ธานิน podcast จะพาคุณเจาะลึกทุกวินาทีของเหตุการณ์ แกะรอยทุกเบาะแสจากความมืด และวิเคราะห์เกมการเมืองโลกที่ซ่อนอยู่หลังควันไฟ เราจะมาดูกันว่า ระเบิดเจ็ดครั้งกลางเมือง หลวงเวเนซุเอลา กำลังส่งสัญญาณเตือนอะไร มาสู่โลกใบนี้กันแน่ เตรียมตัวให้พร้อม และขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงที่ระทึกใจยิ่งกว่านิยายครับ ก่อนที่เราจะไปไกลถึงทฤษฎีสมคบคิด เรามาเจาะลึกสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในช่วง หกสิบ นาทีแรก ของคืนนรกแตกนี้กันก่อนครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวกรองอิสระ และรายงานจากประชาชนในพื้นที่ ชี้ให้เห็น pattern ที่น่าขนลุก เสียงระเบิดเจ็ดครั้งนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม และไม่ได้เกิดขึ้นในย่านที่อยู่อาศัยทั่วไป แต่มันพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างแม่นยำจนน่าตกใจ จุดระเบิดถูกรายงานว่า เกิดขึ้นใกล้กับสถานีจ่ายไฟฟ้าหลัก คลังเก็บอาวุธชานเมือง และที่น่ากลัวที่สุด คือมีรายงานเสียงระเบิดดังกึกก้อง ในรัศมีที่ไม่ไกลจากทำเนียบประธานาธิบดีมิราฟลอเรส นี่ไม่ใช่การกระทำของโจรข้างถนน หรือกลุ่มก่อความไม่สงบที่ใช้ระเบิดทำมือ แต่มันคือปฏิบัติการทางทหาร ที่มีการวางแผนมาอย่างเป็นระบบ และปริศนาชิ้นสำคัญที่สุด คือเสียงเครื่องบินที่บินต่ำผิดปกติ พยานหลายคนยืนยันตรงกันว่า มันเป็นเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่แหลมสูง บินโฉบผ่านเหนือหัวในระดับที่ต่ำมาก ต่ำจนแรงสั่นสะเทือนทำให้กระจกอาคารร้าว คำถามคือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเวเนซุเอลาไปอยู่ที่ไหน ทำไมเรดาร์ถึงตรวจจับไม่ได้ หรือทำไมถึงไม่มีการยิงสกัดกั้น เครื่องบินลึกลับลำนั้น บินเข้ามาและจากไป ราวกับเป็นผีพรายที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ ทวีความน่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่า ไม่ใช่เสียงระเบิด แต่คือปฏิกิริยาของรัฐบาลนิโคลัส มาดูโร ตามปกติแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ระดับความมั่นคงแห่งชาติขนาดนี้ รัฐบาลจะต้องรีบออกมาแถลงการณ์ทันที อาจจะประณามสหรัฐอเมริกา อาจจะโทษกลุ่มกบฏ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ เพื่อลดความตื่นตระหนกของประชาชน แต่ครั้งนี้กลับมีแต่ความเงียบงันที่น่าอึดอัด ไม่มีการแถลงสด ไม่มีการประณาม สื่อของรัฐทำเพียงแค่เปิดเพลงปลุกใจ และฉายภาพยนตร์สารคดีเก่าๆวนไปมา ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเงียบแบบนี้ ในภาษาของการทูตและการทหาร มันตีความได้สองอย่าง อย่างแรก คือรัฐบาลกำลังสับสนและหวาดกลัว จนทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่รู้ว่าศัตรูคือใคร หรืออย่างที่สอง ซึ่งน่ากลัวกว่า คือพวกเขารู้ดีว่าใครทำ แต่ไม่กล้าพูดออกมา เพราะความจริงนั้นอาจจะสั่นคลอนเก้าอี้อำนาจของพวกเขาเอง และเมื่อรัฐบาลเลือกที่จะปิดปากเงียบ ข่าวลือจึงเริ่มทำงาน สายตาของชาวโลกจึงเริ่มหันไปมอง ผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่ง ตลอดกาลของภูมิภาคนี้ นั่นก็คือพญาอินทรีจากทิศเหนือครับ ทันทีที่เสียงระเบิดลูกสุดท้ายเงียบลง ชื่อแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของชาวเวเนซุเอลา และน่าจะเป็นชื่อแรกในใจของคนทั้งโลก หนีไม่พ้น สหรัฐอเมริกา หรือพญาอินทรีจากทิศเหนือ ทำไมต้องเป็นสหรัฐ คำตอบไม่ได้อยู่ที่อคติ แต่อยู่ที่บริบทของโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ครับ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันและคารากัสไม่ได้ดีขึ้นเลยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา กลับกัน มันยิ่งทวีความตึงเครียดจนเกือบจะขาดสะบั้น ในปีนี้ โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานครั้งใหญ่ และเวเนซุเอลา คือนั่งทับอยู่บนกองทองคำสีดำที่มีปริมาณสำรองน้ำมันดิบมากที่สุดในโลก สำหรับมหาอำนาจอย่างสหรัฐ การปล่อยให้ หลังบ้าน ของตัวเอง ตกอยู่ในมือของรัฐบาลที่เป็นปรปักษ์และสนิทสนมกับจีนและรัสเซียมากเกินไป คือความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ที่ยอมรับไม่ได้ หลักฐานที่ทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักไม่ได้มาจากข่าวลือ แต่มาจากความเคลื่อนไหวทางทหารที่จับต้องได้ เมื่อสัปดาห์ก่อน หน่วยข่าวกรองหลายสำนัก จับตาดูความเคลื่อนไหวของ กองเรือที่ สี่ ของสหรัฐ ในทะเลแคริบเบียน มีการเพิ่มจำนวนเรือรบ และมีการซ้อมรบทางทะเลที่เข้มข้นผิดปกติ โดยอ้างเหตุผลเดิมๆว่า เพื่อปราบปรามยาเสพติดและรักษาความมั่นคงภูมิภาค แต่ในภาษาของการเมืองโลก ทุกคนรู้ดีว่า การนำเรือรบมาจอดหน้าบ้านคนอื่น มันคือการส่งสัญญาณเตือน หรืออาจจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ประวัติศาสตร์ก็เป็นอีกหนึ่งพยานปากเอก เราเคยเห็นบทเรียนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ในลาตินอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการลับของ ซี ไอ เอ ความพยายามรัฐประหาร หรือมาตรการคว่ำบาตรที่บีบให้หายใจไม่ออก ดังนั้น เหตุระเบิด เจ็ด ครั้งที่เจาะจงเป้าหมายทางยุทธศาสตร์แบบนี้ จึงดู มืออาชีพ เกินกว่าจะเป็นฝีมือของโจร และดู ทรงพลัง เกินกว่าจะเป็นกลุ่มกบฏทั่วไป นักวิเคราะห์บางคนมองว่า นี่อาจไม่ใช่การบุกยึดแบบสงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นยุทธวิธีแบบ ตัดหัวงู หรือการโจมตีแบบจำกัดเป้าหมาย เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ตัดระบบสื่อสาร และสร้างความหวาดกลัว เพื่อปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยไม่ต้องส่งทหารราบเข้าไปเสี่ยงตายแม้แต่คนเดียว แต่คำถามที่น่าสนใจคือ สหรัฐจะกล้าทำรุนแรงขนาดนี้จริงหรือ ในยุคที่ทั่วโลกมีกล้องและอินเทอร์เน็ต การโจมตีกลางเมืองหลวงแบบเปิดเผย อาจกลายเป็นการจุดชนวนสงครามที่ควบคุมไม่ได้ หรือว่านี่จะเป็นเพียงฉากบังหน้า เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากศัตรูที่แท้จริง ศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดภายในประเทศเวเนซุเอลาเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเรามัวแต่จ้องมองไปที่ขอบฟ้าทางทิศเหนือ เราอาจจะมองข้ามสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงไป ในโลกแห่งความเป็นจริง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด มักไม่ใช่คนที่ถือปืนยืนอยู่หน้าบ้าน แต่คือคนที่นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับเราทุกวัน เวเนซุเอลาในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีแค่ปัญหาเศรษฐกิจ แต่โครงสร้างอำนาจภายในกำลังร้าวลึกจนแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ กองทัพเวเนซุเอลาที่เคยดูเหมือนเป็นปึกแผ่น ภักดีต่อรัฐบาลอย่างเหนียวแน่น ในวันนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไป ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่บีบคั้น งบประมาณที่ลดลง และความมั่งคั่งที่กระจุกตัวอยู่แค่กลุ่มนายพลระดับสูง ความไม่พอใจในหมู่ทหารระดับกลางและระดับล่างกำลังก่อตัวขึ้นเหมือนลาวาใต้ภูเขาไฟ มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เสียงระเบิดเจ็ดครั้งนี้ คือสัญญาณของการ รัฐประหาร หรือความพยายามในการเช็คบิลกันเองภายในกองทัพ ลองสังเกตดูสิครับ เป้าหมายที่ถูกโจมตีคือคลังอาวุธและระบบไฟฟ้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมเมือง การที่เครื่องบินปริศนาบินผ่านน่านฟ้าเมืองหลวงได้ โดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ยิงสกัด มันชวนให้สงสัยเหลือเกินว่า เกลือเป็นหนอน หรือไม่ มีใครบางคนที่มีอำนาจสั่งการ จงใจปิดสวิตช์ระบบป้องกัน เพื่อเปิดทางให้มีการโจมตีหรือไม่ นอกจากเรื่องของทหารแล้ว เรายังมองข้ามผู้เล่นเงามืดอีกกลุ่มไปไม่ได้ นั่นคือเหล่า แก๊งค้ายาเสพติด หรือคาเทล ที่ทรงอิทธิพลระดับโลก เวเนซุเอลาถูกมองว่าเป็นทางผ่านยาเสพติดที่สำคัญ และกลุ่มอำนาจมืดเหล่านี้ มักจะชอบสถานการณ์ที่บ้านเมืองไร้ขุยแป ยิ่งวุ่นวาย ยิ่งตรวจสอบยาก ยิ่งขนของง่าย ระเบิดกลางเมืองอาจเป็นสารเตือน จากกลุ่มคาเทล ถึงรัฐบาลว่าอย่าล้ำเส้น หรืออาจจะเป็นสงครามแย่งชิงพื้นที่ระหว่างแก๊ง ที่ยกระดับความรุนแรงขึ้นมาบนดิน ไม่ว่าจะเป็นกบฏทหาร หรือสงครามมาเฟีย สิ่งที่น่ากลัวคือศัตรูภายในเหล่านี้ มีความโหดเหี้ยม และคาดเดาได้ยากกว่าศัตรูภายนอก เพราะพวกเขารู้ไส้รู้พุง รู้จุดอ่อนของประเทศนี้ดีที่สุด และถ้าหากนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองจริงๆ เวเนซุเอลาอาจกำลังจะกลายเป็นสนามรบที่นองเลือดที่สุดในรอบทศวรรษ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบอยู่แค่ในกรอบของเวเนซุเอลาครับ เพราะเมื่อไฟไหม้บ้านหลังหนึ่ง เพื่อนบ้านที่ทรงอิทธิพลอีกซีกโลก ย่อมไม่อยู่เฉยแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงปัญหาของประเทศเล็กๆ ในอเมริกาใต้ คุณกำลังอ่านเกมผิดถนัดครับ เพราะเวเนซุเอลา ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ประเทศเอกราชธรรมดา แต่มันคือ ป้อมปราการด่านหน้า ของมหาอำนาจฝั่งตะวันออก ที่มาปักธงอยู่หน้าบ้านของสหรัฐอเมริกา ลองกางแผนที่โลกดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าทำไมเสียงระเบิดที่คารากัส ถึงส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงกรุงมอสโกและปักกิ่ง สำหรับจีน เวเนซุเอลาคือลูกหนี้รายใหญ่ และเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่สำคัญต่อเศรษฐกิจจีนที่กำลังหิวกระหายน้ำมัน จีนลงทุนมหาศาลกับโครงสร้างพื้นฐานที่นี่ ระเบิดเจ็ดลูกนี้ เท่ากับการทำลายทรัพย์สินและผลประโยชน์ของจีนโดยตรง และพญามังกรย่อมไม่พอใจแน่ๆ หากกระเป๋าเงินของตัวเองถูกคุกคาม ทางด้านรัสเซีย ความสัมพันธ์นั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าเรื่องเงิน มันคือยุทธศาสตร์ทางทหาร รัสเซียมองเวเนซุเอลาเป็นเหมือน คิวบาในยุคใหม่ เป็นจุดยุทธศาสตร์เดียวในซีกโลกตะวันตก ที่รัสเซียสามารถส่งเครื่องบินรบ และเรือรบมาจอดพักได้ ในวันที่ความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกยังคงตึงเครียด เวเนซุเอลาคือไพ่ใบสำคัญที่รัสเซียถือไว้เพื่อต่อรองกับสหรัฐ ถ้าสหรัฐหรือพันธมิตรตะวันตกคิดจะใช้โอกาสนี้ เปลี่ยนขั้วอำนาจในเวเนซุเอลา รัสเซียอาจมองว่านี่คือการล้ำเส้นสีแดงที่ยอมไม่ได้ และเรายังต้องไม่ลืมอิหร่าน อีกหนึ่งพันธมิตรที่แน่นแฟ้น ที่ส่งทั้งเทคโนโลยี และน้ำมันมาช่วยพยุงเวเนซุเอลา เพื่อสร้างแนวร่วมต่อต้านตะวันตก การโจมตีครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การตบหน้ามาดูโร แต่เหมือนการท้าทายกลุ่มอำนาจใหม่ของโลกอย่างจัง สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือ หากมหาอำนาจเหล่านี้ตัดสินใจ ขยับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง เราอาจได้เห็นเวเนซุเอลา กลายสภาพเป็น ซีเรียแห่งละตินอเมริกา สนามรบตัวแทนที่มหาอำนาจส่งอาวุธ ส่งเงิน และอาจจะส่งทหาร เข้ามาห่ำหั่นกันบนแผ่นดินของคนอื่น และเมื่อช้างสารชนกัน หญ้าแพรกอย่างประชาชน และเศรษฐกิจของโลก ก็คือสิ่งที่จะแหลกลานเป็นหน้ากลอง ซึ่งผลกระทบของมันกำลังจะวิ่งมาเคาะประตูหน้าบ้านของคุณ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วครับ คุณอาจกำลังนั่งฟังอยู่แล้วคิดในใจว่า เวเนซุเอลาอยู่ห่างจากเราคนละซีกโลก ระเบิดแค่เจ็ดลูกจะมาเกี่ยวอะไรกับเงินในกระเป๋าของฉัน คำตอบคือ เกี่ยวเต็มๆครับ และมันอาจจะส่งผลกระทบเร็วกว่าที่คุณคิดด้วย ทันทีที่มีข่าวระเบิดแพร่ออกไป ปฏิกิริยาแรกที่ไวที่สุดในโลกเสมอ ไม่ใช่ปฏิกิริยาของนักการเมือง แต่คือปฏิกิริยาของตลาดหุ้นและราคาน้ำมัน เช้านี้ กราฟราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ดีดตัวพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรงทันที เพราะความกลัว ความกลัวว่าถ้าเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก เกิดลุกเป็นไฟขึ้นมาจริงๆ อุปทานพลังงานของโลกจะหายวูบไปทันที และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โลกเรากำลังหิวกระหายพลังงานอย่างหนัก การสะดุดเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอที่จะทำให้ราคาพลังงานหน้าปั๊ม น้ำมันแถวบ้านคุณ ขยับสูงขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน และผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่น้ำมัน เมื่อความมั่นคงสั่นคลอน ค่าเงินโบลิวาของเวเนซุเอลา ที่แทบจะไร้ค่าอยู่แล้ว ก็ยิ่งดิ่งลงเหวไปอีก สิ่งที่จะตามมาคือคลื่นมนุษย์ ลองนึกภาพคนนับล้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีอาหารกิน และต้องอยู่ท่ามกลางเสียงระเบิด ทางเลือกเดียวของพวกเขาคือการอพยพ เรากำลังจะได้เห็นคลื่นผู้อพยพลูกใหม่ ทะลักเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน และมุ่งหน้าสู่ชายแดนสหรัฐทอซึ่งนั่นจะกลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรม และวิกฤตชายแดน ที่บีบให้ทั่วโลกต้องหันมาสนใจ เศรษฐกิจโลกเปรียบเสมือนโดมิโนที่วางเรียงกัน ระเบิดเจ็ดลูกที่คารากัส อาจเป็นนิ้วมือที่ผลักโดมิโนตัวแรกให้ล้มลง และแรงสั่นสะเทือนนั้น จะส่งผ่านระบบขนส่ง ผ่านราคาสินค้าอุปโภคบริโภค จนมาถึงจานข้าวของคุณในที่สุด ดังนั้น เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศไกลตัว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจ ที่คุณต้องจับตาดูอย่างไม่กะพริบตา เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าระเบิด คือความไม่แน่นอนที่กำลังปกคลุมโลกใบนี้ครับ แล้วฉากต่อไปของละครเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จากการวิเคราะห์ข้อมูลรอบด้าน ผมมองเห็นฉากทัศน์ที่เป็นไปได้สามทาง และต้องบอกตามตรงว่า ไม่มีทางไหนที่สวยงามเลยสักทางเดียว ฉากทัศน์แรก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงสุด คือ สงครามตัวแทนแบบเต็มรูปแบบ เวเนซุเอลา อาจกลายเป็นสมรภูมิเลือดแห่งใหม่ คล้ายกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในซีเรียหรือยูเครน ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลจะได้รับอาวุธทันสมัยจากตะวันตก ในขณะที่รัฐบาลมาดูโรจะได้รับโดรน และที่ปรึกษาทางทหารจากพันธมิตรตะวันออก ประเทศจะถูกแบ่งแยกออกเป็นโซน ประชาชนจะถูกจับเป็นตัวประกันในเกมอำนาจ และสงครามนี้จะยืดเยื้อกินเวลานานหลายปี กัดกินทรัพยากรของโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉากทัศน์ที่สอง ซึ่งน่ากลัวและรุนแรงที่สุด คือ การแทรกแซงทางทหารโดยตรง หากสถานการณ์ลุกลามจนควบคุมไม่ได้ หรือมีความเสี่ยงต่อเส้นทางการขนส่งพลังงานโลกอย่างรุนแรง สหรัฐอาจตัดสินใจว่าจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่าง การส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ หรือการโจมตีทางอากาศ เพื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจ อาจถูกนำมาใช้เป็นไพ่ใบสุดท้าย แต่นี่คือการเดิมพันที่สูงมาก เพราะมันอาจลากเอารัสเซียและจีนเข้ามาร่วมวงด้วย เปลี่ยนจากความขัดแย้งระดับภูมิภาค ให้กลายเป็นจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ สาม ได้ในพริบตา และฉากทัศน์ที่ สาม คือ การล่มสลายจากภายใน ความหวาดกลัวจากเหตุระเบิด บวกกับความอดอยาก อาจผลักดันให้ประชาชนนับล้านลุกฮือขึ้นมาจลาจลแบบไร้ทิศทาง บ้านเมืองจะเข้าสู่ภาวะอนาธิปไตยโดยสมบูรณ์ กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย อำนาจรัฐล้มเหลว และเวเนซุเอลาจะกลายเป็น รัฐล้มเหลว Failed State ขนาดใหญ่ ที่เป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรรมข้ามชาติ ส่งออกยาเสพติดและความรุนแรงไปทั่วโลกอย่างอิสระ แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุด ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดในคารากาส แต่คือ ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก หรือ Butterfly Effect ในขณะที่สายตาของสหรัฐและโลกตะวันตกกำลังจดจ้องอยู่กับไฟไหม้ที่หลังบ้านในเวเนซุเอลา มันอาจจะเป็นโอกาสทอง ให้มหาอำนาจอื่น ขยับในอีกมุมหนึ่งของโลก อาจจะเป็นในทะเลจีนใต้ หรือในยุโรปตะวันออก การเบี่ยงเบนความสนใจเพียงชั่วพริบตานี้ อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแผนที่โลกครั้งใหญ่ ที่เราคาดไม่ถึง โลกในปี สองพันยี่สิบหก เปรียบเสมือนห้องที่เต็มไปด้วยดินปืน และระเบิด เจ็ด ครั้งที่เวเนซุเอลา ก็เป็นเหมือนไม้ขีดไฟก้านเล็กๆ ที่ถูกจุดขึ้นมาแล้ว คำถามไม่ใช่ว่ามันจะระเบิดไหม แต่คำถามคือ เราจะดับไฟนี้ทันเวลา ก่อนที่มันจะลามไปติดถังดินปืนถังใหญ่ได้หรือไม่ บทสรุปของเรื่องราวในวันนี้ ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนกดปุ่มระเบิด แต่อยู่ที่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ว่า สันติภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า มันเปราะบางดั่งแก้ว ที่พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ เพียงแค่มีแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อย เหตุการณ์ในเวเนซุเอลา คือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่า ในโลกปี สองพันยี่สิบหก ไม่มีคำว่า ไกลตัว อีกต่อไป ไฟที่ไหม้ในอีกซีกโลก อาจส่งควันมาสำลักเราได้ถึงในบ้าน และนี่คือเหตุผลที่เราต้อง รู้เท่าทันโลก ไม่ใช่เพื่อตื่นตระหนก แต่เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลง แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่า ใคร คือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิดเจ็ดครั้งนี้ มันคือแผนการของพญาอินทรีจากแดนเหนือ เกมหักเหลี่ยมโหดภายในกองทัพ หรือสัญญาณเตือนจากมหาอำนาจตะวันออก ลองแลกเปลี่ยนมุมมองของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริงๆครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวโลกแบบเจาะลึก กัดไม่ปล่อย และไม่เหมือนใครแบบนี้ อย่าลืมกดปุ่ม ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของโลก และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ตื่นรู้ไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้ ผม ธานินทน และทีมงานต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองโลกใบนี้เปลี่ยนไป สวัสดีครับ